ก่อนหน้านี้หลายคนก็ได้รับผลกระทบเนาะ
เออ
กิจการธุรกิจ่ต่างๆก็ต้องปิดตัวลงไปรวมไปถึงธุรกิจการท่องเที่ยว
ใช ค่ะ โอ้โฮ
โดยเฉพาะชาวเลหรือว่าชาวประมงพื้นบ้าน
ค่ะ
ในพื้นที่ทางภาคใต้เพราะก่อนหน้านี้ก็นำเรือหางยาวใช่ไหมเอานักท่องเที่ยวนั่งไปชมวิวอะไรประมาณแบบนี้ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยว
อืม อ๋อนำเที่ยวอะไรอย่างงี้เออ ทำไงล่ะ
ปรับเปลี่ยนใหม่นะฮะก็เลยออกมาจับแมงกระพรุนขายกับสร้างรายได้ดีด้วยฮะณตอนนี้ครับลงใต้ไปเลยครับไปดูพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านครับก็นำเรือหางยาวนะครับที่เคยเป็นเรือนำเที่ยวกว่า100ลำครับตอนนี้ครับมารวมตัวกันแบบนี้ออกจับแมงกระพรุนในอ่าวพังงาและอ่าวกระบี่และปีนี้ครับแมงกระพรุนนะลอยเข้ามาฮะในบริเวณอ่าวเป็นจำนวนมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาครับพ่อค้าแม่ค้าจากพื้นที่จังหวัดสตูลก็ดีพังงาก็ดีระนองก็ดีครับก็พอทราบข่าวมาตั้งจุดรับซื้อแมงกระพรุนที่อ่าวบ้านคลองทรายดินแดงน้อยตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่ในราคาตัวละ5
เออ ค่ะ เออ
บาทนี่พอชาวเลไปจับปุ๊บก็ขึ้นฝั่งปุ๊บก็ขายได้เลยนะครับและแมงกระพรุนที่รับซื้อครับเป็นแมงกระพรุนจานครับสามารถนำแปรรูปเป็นอาหารได้
อืม
ไม่มีพิษเป็นที่นิยมของประเทศจีนและญี่ปุ่นฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเชื่อแบบนี้
เออ
นำไปทำเมนูชูกำลังวังชา
โอ้โฮ เนี่ยเยอะมากเลยนะ
ปึงปังแข็งแรงอะไรประมาณแบบนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
และมักจะพบได้นะฮะในช่วงเดือนมีนาคมไปจนถึงพฤษภาคมของทุกปีโดยจะลอยอยู่ในทะเลแถบฝั่งอันดามันตั้งแต่พื้นที่จังหวัดระนองพังงากระบี่และตรังครับและปีนี้พบมากที่สุดในรอบ8 ปีด้วยกัน
โอ้
ซึ่งชาวประมงพื้นบ้านแต่ละคนครับสามารถสร้างรายได้จากการจับแมงกระพรุนขายนะฮะ วันละนะฮะไม่ต่ำกว่า 5,000 ถึง 7,000 บาทต่อลำได้เยอะกว่ารับนักท่องเที่ยวอีก
โอ้โฮ โอ้โฮ ไม่ธรรมดานะเนี่ยโอ้ เออ
อันนี้มาจับช่วงนี้นะฮะลำหนึ่งได้ประมาณ
ค่ะ
5,000 ถึง 7,000 บาทต่อลำ และมีการจ้างงานจากชาวบ้านในพื้นที่อีกกว่า100 คน
ค่ะ
พอจับมาได้ปุ๊บก็กระจายรายได้อาจจะมีการคัดไซส์นะอันตัวเล็กตัวใหญ่ก็ต้องจ้างชาวบ้านนะครับซึ่งส่วนใหญ่ชาวบ้านก็ว่างงานแล้วแล้วก็ตกงานเพราะว่าได้รับผลกระทบจากโควิด
เออ อาเนี่ยช่วยกัน อืม
-19 นะครับและพ่อค้าแม่ค้าที่มารับซื้อครับก็จะนำไปส่งขายต่อให้กับพ่อค้ารายใหญ่เพื่อส่งออกไปต่างประเทศอีกต่อไปก็คือส่วนใหญ่ก็จีนและก็ญี่ปุ่น
โอ้โฮ ต้องบอกว่าในวิกฤตก็ยังพอมีโอกาสนะให้เราได้ปรับตัวกันไปแบบนี้เนาะ
ครับ
โอ้ สร้างงานสร้างรายได้ในชุมชน
เมื่อกี้เห็นเรือร้านก๋วยเตี๋ยวนั้นว่างไปด้วยกันไหม
<chuckles> เดี๋ยวไปด้วยกัน ไปช่วยกันหาด้วยกันสร้างรายได้กันไป
ก็เอาสัก 3,000 ก็พอละ
ไม่ขอสูงใช่ไหมคะ
ไม่ขอสูง
นี่ที่กระบี่นะคะ เขาก็มีการปรับตัวเข้ากับวิกฤตไวรัสโควิดแบบนี้
ครับ
แต่ว่าจะพาไปที่อ่างทองกันบ้างค่ะ ที่นี่ค่ะ ฝีมือช่างเองเขาก็มีการปรับตัวในช่วงโควิด-19 แบบนี้ นำอะไหล่รถยนต์เก่าเนี่ยแหละค่ะ มาประดิษฐ์เป็นหุ่นยนต์ยักษ์ ตอนนี้เปิดให้ชมแล้วค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่บ้านหุ่นเหล็กถนนสายเอเชียนะคะทางหลวงหมายเลข 32 ฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครอยู่ที่หลักกิโลเมตรที่ 55.5 หมู่ที่ 6 ตำบลตลาดกรวดอำเภอเมืองอ่างทองเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
ไม่ใช่ฉากในภาพยนตร์ที่ไหนนะคะ
โอ้โฮ
อันนี้คือเรื่องจริงค่ะเป็นหุ่นยนต์เหล็กขนาดใหญ่สุดอลังการ
ครับ
ความสูงกว่า 6 เมตรนะคะ
โอ้โฮ
ตั้งเป็นแลนด์มาร์คอยู่ที่บ้านหุ่นเหล็กค่ะตอนนี้พร้อมเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกแล้ว
นี่เลยขึ้นไปยืนถ่ายแบบเด่นสง่าเลยนะครับ
ใช่แล้วโอ้โหถ้าเกิดว่าใครมีลูกๆหลานๆเป็นน้องๆหนูๆผู้ชายนี่น่าจะชอบเป็นพิเศษนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาก็ปิดให้บริการเนื่องจากวิกฤตโควิด
ครับ ครับ โอ้โฮนี่
-19 เนี่ยแหละค่ะ โดยหุ่นยนต์เหล็กตัวนี้นะคะเขาบอกว่าผลิตจากชิ้นส่วนรถยนต์กว่า 10 คัน
ครับ
นำมาดัดแปลงนำมาประกอบหล่อหลอมจนกลายเป็นหุ่นยนต์ขนาดใหญ่เนี่ยแหละค่ะแล้วก็เป็นฝีมือของทีมช่างบ้านหุ่นเหล็กค่ะรวมตัวกันในช่วงวันหยุดเนี่ยช่วงโควิด
โอ้โฮ
-19 ที่หยุดยาว
ครับ
สร้างขึ้นมาตั้งชื่อให้ด้วยชื่อว่าโควิด -19 ค่ะแหมไหนๆก็ผลิตกันในช่วงนี้แล้วตั้งชื่อให้น้องซะเลยนักท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถขึ้นไปถ่ายรูปบนตัวหุ่นยนต์ได้อีกด้วยเพราะว่าเขาทำบันไดขึ้นไปแบบนี้เลยค่ะ
<laughs> อา
โดยคุณไพโรจน์ถนอมวงศ์เขาเป็นเจ้าของบ้านหุ่นเหล็กเปิดเผยว่าบ้านหุ่นเหล็กตอนนี้กลับมาเปิดให้บริการกับนักท่องเที่ยวอีกครั้งหลังจากที่ภาครัฐเองมีการคลายมาตรการผ่อนล็อกดาวน์โดยบ้านหุ่นเหล็กก็มีหุ่นยนต์หลายตัวผลิตจากเศษอะไหล่หลายตัวมีทั้งยอดมนุษย์ในดวงใจเหล่าสัตว์ประหลาดก็มาตัวร้ายก็มีรถยนต์มาจัดเรียงสวยงามยืนต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบนี้เลยใครจะเป็นตัวเอกตัวร้ายหรือว่ายอดมนุษย์เนี่ยถ่ายได้เลยสไปเดอร์แมนก็มีโอ้แบทแมนก็มี
<chuckles> อ๋อนี่ใช่ที่ไปช่วยโควิดตอนนั้นไหมที่ไปฉีดน้ำพ่นยา
วันนี้น่าจะไม่ไหวนะคะ เหล็กน่าจะหนักเกินไปค่ะ
<chuckles> ครับ
แล้วก็บอกเลยค่ะว่าใครมาที่เนี่ยเขามีมุมให้แชะภาพอยู่หลายจุดด้วยกันรวมไปถึงของฝากที่นี่ก็ไม่เหมือนใครอีกด้วยเพราะเขาทำเป็นช็อกโกแลตรูปอุปกรณ์เครื่องมือช่างก็เลยกลายเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณไพโรจน์หน่อยโอ้
อื้อฮือ โอ้โฮมีร้านกาแฟด้วย
ไปกันค่ะ
ด้านหลังผมเนี่ยจะมี หุ่นยนต์ครึ่งท่อนที่เราทำจาก รถประมาณสัก10 คัน ผลงานชิ้นนี้ทำในช่วงโควิด -19 ที่เราต้องปิดบ้านหุ่นเหล็กไป เพราะว่างานชิ้นนี้คือถ้าจะทำได้ต้องปิดโรงงานทำเพราะว่า งานชิ้นนี้ใช้เป็นงานชิ้นใหญ่ต้องปิดโรงงานแล้วมาประกอบด้านใน นั่นก็คือถือว่าช่วงโควิดเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดแล้วแล้วสังเกตว่าเราจะใช้โค้ดว่า CV19 ก็คือเป็นโควิด -19 แล้วก็ TH20 ก็คือเกิดประเทศไทยปี 2000 ครับ
มากนะคุณผู้ชมเลยต้องปิดโรงงานในการทำก็เลยได้จังหวะช่วงโควิดพอดี
ครับ โอ้โฮ จริงๆพี่ไพโรจน์แอบกระซิบแบบนี้นะอยากแจกเหมือนกันนะแต่มีข้อแม้นะต้องยกคนเดียวนะ
ค่ะ
ถึงจะเอากลับบ้านได้
งั้นก็ตั้งไว้ที่นี่แหละค่ะพี่ไพโรจน์ค่ะ <laughs>
<laughs> น้องเอ๋ย สนใจสักตัวไหม
ไม่น่าไหวค่ะเอาไว้ตั้งไว้ที่เดิมแหละค่ะ
<laughs> นี่แหละฮะบางครั้งเนาะพอแบบ
อืม
มันหยุดไงรวมตัวกันก็รังสรรค์ผลงานขึ้นมาเนี่ยก็ก้ลายเป็นหุ่นเหล็ก
โอ อา
ที่สวยงามนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นผลกระทบจากโควิด
ใช่
ที่ทำให้วิกฤตเนี่ยก็มีการสร้างรายได้สร้างโอกาสเกิดขึ้นนะฮะชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ